เมื่อความรักของคุณจบลงไป คนที่คุณตัดจบเลิกลา เขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะคะ มาดูกัน เขาเสียใจเหมือนที่คุณเสียใจบ้างไหมนะคะ เมื่อความรักของคุณจบลงไป เขาเสียใจเหมือนที่คุณเสียใจไหม โอ้ ทุกคนดู ขึ้นมาก็บอกว่าเสียใจเลยนะ เสียใจมากๆนะคะ เขารู้ว่าตอนนี้มันเป็นแค่ความฝันเนาะ หรือว่าอยากให้มันเป็นแค่ความฝันก็ได้นะคะ ในหน้าไพ่บอกว่าเขาเสียใจมากๆ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณยังรู้สึกถึงเขา เขาก็ยังคงรู้สึกถึงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ ความเชื่อมโยงของคุณและเขามันยังไม่ขาด พี่หมอเห็นแบบนั้นค่ะ เขาอยากให้มันเป็นแค่ความฝันจริงๆ พลังงานของเขายังบอกว่าคุณยังมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากๆ เขายังรู้สึกเสียใจในวันที่คุณและเขาตัดจบ ในวันที่คุณบอกเลิกเขา คนคนนี้ร้องไห้หนักมาก คุณรู้หรือเปล่านะคะ พี่หมอเห็นแบบนั้น เขายังอยากได้โอกาสจากคุณอะเด็กถือถ้วย คือต้องการโอกาส ต้องการยื่นความรักให้คุณอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม แต่พลังงานของเขาบอกว่าเขาต้องการที่อยากกลับมา คุณอาจจะมองเห็นเขาในสายตาของคุณอาจจะเห็นเขาว่าเขาเขาไม่พยายาม หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าพี่หมอเห็นในความรู้สึกของเขาคือเขามีความมั่นคงกับคุณมาก หรือว่าเป็นการช่วยเหลืออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ว่าเขาคิดถึงคุณมาก และเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณน่ะ ในหน้าไพ่นี้อาจจะมีการช่วยเหลืออะไรกันบางอย่าง หรือว่าการให้และได้รับที่มันไม่ค่อยจะเท่าเทียม แต่พี่หมอเห็นพลังงานของคนคนนี้เสียดายแล้วก็คิดถึงคุณ อยากได้โอกาสจากคุณ เขาไม่คิดว่าคุณจะตัดเขาได้ เขาไม่คิดว่าคุณจะทิ้งเขาไปได้จริงๆ พี่หมอเห็นแบบนั้นค่ะ